สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เรื่องการแปรรูปและถนอมอาหารครับวิชาการงานอาชีพนะครับผมกับชั้นม.4 นั่นเองครับผม เรามาดูเนื้อหากันเลยนะคือ การแปรรูปอาหารหมายถึงคือ กระบวนการแปรรูปนะครับผม รูปร่างและรสชาติของอาหาร ให้มีลักษณะ แปลกใหม่นะครับผมแตกต่างไปจากเดิมเพื่อช่วยเพิ่มมูลค่านะครับผม และคุณภาพสามารถเก็บไว้และรับประทานเป็นระยะเวลานานได้นะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ มาดูการแปรรูปและความสำคัญนะครับผมก็คือ ช่วยประหยัดงบประมาณในการ ซื้ออาหารช่วยประหยัดทรัพยากรนะครับผมในการแปรรูป โดยที่ไม่ต้องทิ้ง ให้เหลือนะครับผม 3. ทำให้อาหารที่มีลักษณะแตกต่างจากเดิม ได้มีรสชาติใหม่ทำให้รับประทานอาหาร ไม่น่าเบื่อเองนะครับ ได้รู้คุณทางโภชนาการเพื่อ เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมเนื้อสัตว์หรือผักสดนั่นเองนะครับ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการแปรรูปอาหาร ชนิดใหม่นั่นเองนะครับ ช่วยถนอมอาหารบางประเภทเช่นผักผลไม้ที่มี ตามฤดูกาลนะครับผม ช่วยเพิ่มพูนมูลค่าและรายได้เช่นกล้วยกวนสับปะรดกระป๋องทุเรียนทอดนะครับนี่คือการแปรรูป มาดูหลักการแปรรูป ก็คือหนึ่งเลยอาหารที่นำมาใช้แปรรูปต้องอยู่ในสภาพไม่มีกลิ่นเน่าเสียนะครับ 2เมื่อแปรรูปแล้วจะได้อาหารใหม่ที่มีรสชาติลักษณะแตกต่างไปจากเดิม มองดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนั่นเอง 3. คุณค่าทางโภชนาการของอาหารที่แปรรูป ไม่ต้องสูญเสียมากไปนะครับ ไม่ นำสารปรุงแต่งอาหารที่ให้โทษ มาใช้ในการแปรรูปนั่นเอง สุดท้ายคือสามารถนำไปรับประทานจัดเลี้ยงหรือจำหน่ายเป็นรายได้เสริมในครัวเรือนนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างสำหรับที่นำมาแปรรูปก็คือกล้วยกวนมะยมเชื่อมมะขามแก้วนะครับผมมะม่วงกวน ตัวท้ายคือกล้วยฉาบนั่นเอง ต่อไปการถนอมอาหารก็คือการเก็บรักษาให้คงสภาพเดิมมากที่สุดสามารถรับประทานได้นานปัจจุบันคือการถนอมอาหารสามารถ มาเป็นงานอดิเรกเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนั่นเอง การถนอมอาหารคือช่วยยืดอายุของอาหาร อาหารมีรสชาติที่ดีขึ้น ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนั่นเอง มาดูหลักการถนอมอาหารคือคำนึงถึงหลักเศรษฐกิจโดยคำนึงถึงว่าเนี่ยอาหาร จะต้องมีผลผลิตคุ้มค่ากับเวลาแรงงานและ เงินที่ลงทุนไปคำนึงถึง หลักความปลอดภัย สำหรับผู้บริโภคอาหารได้จากสะอาดนั่นเองนะครับ ปราศจากเชื้อโรคและสารเคมี 3. วิธีการถนอมอาหารเหมาะสมกับอาหารชนิดนั้นๆนั่นเอง อาหารที่มี นำมาแปรรูปต้องอยู่ในสภาพที่ดี มาดูหลักการเลือกอุปกรณ์ในการถนอมอาหารคือ ภาชนะที่ใช้ในการถนอมอาหารมีรสเปรี้ยวรสเค็มหวาน หรืออาหารที่เป็นน้ำโดยวิธีการดอง เช่นการแช่อิ่มนั่นเอง 2. ภาชนะ ใช้ในการถนอมอาหารแบบเค็ม แบบเต็มอาหารที่แห้งนะครับ 3. เลือกใช้อุปกรณ์ ที่ไม่ทำปฏิกิริยากับอาหารนั่นเองนะครับ ไป 4. ภาชนะที่ นำมาใช้ในการถนอมอาหารจะต้องแห้งสนิท ผ่านการ ฆ่าเชื้อโรคนั่นเอง ตัวอย่างการถนอมอาหารก็คือตากแห้งเช่น เนื้อเค็มปลาเค็ม ดองเช่น เต้าเจี้ยวปลาร้ากะปิผักดองครับ 3. ใช้น้ำตาลเช่น ผักเชื่อมมะม่วงแช่อิ่มนั่นเอง 4. แช่แข็ง เช่นกุ้ง แช่แข็งเนื้อปลา 5. สารปรุงแต่งอาหารเช่นคุกกี้ขนมปังนะครับ 6. รมควันเช่นปลารมควันนั่นเองนะครับ การเก็บรักษา และบรรจุอาหาร นะครับที่ถนอมแล้วก็คือ ตากแห้งการดอง ด้วยการกวนอุณหภูมิต่ำด้วยการบรรจุกระป๋องหรือขวดนั่นเองนะครับ นี่คือการถนอมอาหาร ช่วยในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับว่าปริมาณอาหารที่มีมากเกินความต้องการ ในบางฤดูจะทำให้ราคาตกต่ำนะครับ และการแปรรูปและ การ ถนอมอาหารด้วยวิธีต่างๆในท้องถิ่นส่วนการแปรรูป อาหารไว้รับประทานเองนะครับควรจะทำให้ได้อาหารที่สะอาดและ ปลอดภัยจากสารกันบูด หรือสารปรุงแต่ง และกลิ่นนั่นเองนะครับรวมถึงราคาที่ถูกกว่าอาหารสำเร็จรูปนะครับ ในทั่วไป และสุดท้ายนี้ครับให้นักเรียนนะครับ ถ่ายรูปหรือ ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ครับ รูปที่ มี เป็นกระป๋องหรือ ผลไม้ที่เป็นกระป๋องอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ